ก็สวัสดีนะครับ นักเรียน Classroom ออนไลน์ของผมนะครับ อันนี้พี่มีนมาเองนะครับ พักเบรกหลังจากพักเบรกดื่มน้ำมาต่อเนื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในโจทย์แนวรูปภาพอยู่นะครับ <coughs> มาต่อเนื่องกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ อ่ะข้อนี้นะครับ ใครมาถึงเสร็จเปิดดูคลิปนี้ก่อนก็คงจะงงกันนะฮะ ย้อนๆไปดูแล้วกันนะครับ <laughs> อ่ะ คลิปนี้นะครับ ข้อนี้มาลุยกันนะครับ 똑바로 수업 ไม่สามารถตรงไปได้นะครับ นี่ข้อนี้นะครับห้าหกเก้านะครับ 왼쪽으로 수업 ไม่สามารถเลี้ยวซ้ายได้นะครับ เวนจกซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ 오른쪽 수업 นะครับ ไม่สามารถเลี้ยวขวาได้นะครับ แล้วก็ชาลื่นข้อต่อมานะครับ อันอื่นอันเนี้ย อี อีกอด อีกด อีเก อะไรพวกเนี้ยไม่ต้องไปนั่นหรอกมันเป็นคำคำกริยาบอกสิ่งนี้อันนี้อันนั้นอันนู้นนี่นั่นนะก็ว่าไปนะฮะ แต่เราจับคำศัพท์ที่ได้นะครับ 수업 รถก็คือห้าม ห้ามรถนะความหมายคือห้ามจอดแหละนะ ถ้าเราไม่รู้จริงๆ เพราะมันคำหลายคำมาห้ามจอดนะครับคือคำนี้นะ เราจะจับคำว่าชาแล้วก็สุออบเลยนะครับ รถมันไม่มีรูปรถเลยนะครับ แต่คำว่าสัญลักษณ์เนี้ยนะครับ มันคือสัญลักษณ์ของเกี่ยวกับรถนะครับ มาต่อมานะครับโอ้ถ้าออกแบบนี้พี่ห้าสิบข้อผมทำได้ ใช่อยู่นะครับ ต้องดูหลายๆข้อหลายๆรูปแบบ แต่เขาคงไม่เอาออกอย่างมาก ถ้าใครฟลุกๆหน่อยก็อาจจะสองข้อเต็มที่นะครับ คิดดูติวเป็น สี่สิบห้าสิบ ข้อออกสองข้อสักงานสองข้อแต่สองข้อชัวร์ๆนะครับ เพราะว่าข้อสอบมันออกมาทั้งหมดห้าสิบข้อ แต่คะแนนเต็มสองร้อยห้าสิบคะแนนนะ ตอนผมสอบอยู่จะอยู่ที่ร้อยคะแนน ข้อสองคะแนน แล้วก็จะอยู่ตัดเกณฑ์ใหม่รอบสองที่ผมเคยไปเนี่ย เป็นรอบเกษตรจะเป็นสองร้อยห้าสิบคะแนน แล้วก็มีสอบทักษะด้วยอีกสองร้อยห้าสิบคะแนนนะฮะ ไม่รู้เขาจะข้อหนึ่งมันตกข้อละสองคะแนนหรือเปล่า ข้อละสองข้อละสี่คะแนนหรืออะไรเงี้ยสอบแบบ C CBT นะครับ สอบแบบคอมพิวเตอร์ อันนี้ถือข้อสอบแบบ เค แอล ที เกี่ยวกันไหม เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่รู้นะครับ ดูแต่ว่าคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่เริ่มต้น มันก็ใช้คำเหมือนเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะเปลี่ยนแปลงแค่รูปภาพเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละ สิ่งนี้แหละนะครับที่ผมอยากจะมาบอกทุกๆคน เพราะทุกคนข้ามตรงจุดนี้ไป ก็เลยคิดว่ามันทำได้นะ นะฮะไม่เกี่ยวข้องไม่เรียนนะไม่สนใจ ก็แล้วแต่ท่านเถอะนะครับ อืม ประมาทไม่ได้นะครับ อ่ะ มาต่อมานะครับ คิล จับคำไหนได้ คิล นะครับ คินแปลว่าถนน นะครับ คอนนอแปลว่าข้าม ซูอิดสามารถ สามารถข้ามถนนได้ก็คือ นี่นะครับ อ๋อ ขออภัยนะฮะ ขออภัยวงผิด นะครับ คำว่าสามารถก็คือ อันนี้มีคำว่ากึมจีอยู่นะครับ ไม่สามารถข้ามได้นะ นะครับ อันนี้ สามารถข้ามได้นะครับ อันนี้ถูกต้องนะครับ ต่อมา ห้าจุดสาม นะครับ มีคำว่าคินเหมือนกัน คอนนอ นะครับ คอนนอ อัน ทิมนีดา ก็คือห้ามนะครับ ห้ามข้าม ก็คือข้อนี้ สังเกตนะครับ ก็คือทางม้าลาย เพิ่มคำศัพท์อีกหนึ่งคำ ก็คือทางม้าลายเนี่ย ก็คือเพลงดันโบโด นะครับ เพลงดันโบโด นะครับ เพลงดันเฉยก็ได้นะครับ เพลงดันโบโดเนี่ย ก็คือทางม้าลายนะครับ ต่อเนื่องครับ ไปกันเลย อันนี้ จับคำไหนได้ คิล นะครับ ถนนเหมือนกัน นะครับ ถนน ชาจอนกอ ถนนรถจักรยานที่สามารถซูอิดนะครับ อันไหนเอ่ย จักรยานที่สามารถซูอิดคือข้อนี้นะครับ คือข้อนี้ อ่ะ ต่อไปชาจอนกอ โอเคละ จักรยาน ซูออบไม่สามารถ ก็คือข้อนี้นะครับ นี่เลย ง่ายๆ จำแบบนี้ไปเลยนะครับ ข้อต่อมาครับ ก็คือ คิล นะครับ ถนนเหมือนกัน มีคือหลอบ ถนนลื่น อันไหนสัญลักษณ์ถนนลื่น รูปนี้นะฮะ อ่า ข้อต่อมา ห้าจุดเจ็ด ครับ คิล นะครับ อ่า โชชิม ระวังนะครับ เรื่องของถนนระวัง เนี่ย ที่สำคัญคือคำนี้นะครับ ชอบอาจี นะครับ ชอบอาจี ชอบอาจีนา นะครับ เอาคำยาวๆเลยแล้วกัน นะครับ คิน ชอบอาจีนา ก็คือถนนแคบนั่นเองนะครับ โชชิมก็คือระวัง ระวังเรื่องของถนนแคบ อ่า ระวังเรื่องของถนนแคบ นะมันมีสองอันที่เกี่ยวข้องอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ก็ไม่เกี่ยว อ่า อันนี้ระวังถนนแคบ เพราะนี้กับอันนี้นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่า ถนนแยกอะแยกเกาะกลางอะไรเงี้ย อ่า ถนนแคบ นะอ่า ทุกคนคิดว่าข้อไหนครับ พี่ไม่คิดนะครับ <laughs> พี่กวนนะ ไม่ได้กวนนะครับ พี่ไม่คิดเพราะว่าพี่ไม่เดา อันนี้พี่ขอดูเฉลยแล้วกันนะครับ ขอดูเฉลยเพราะว่า อ่า เนี้ยพี่ไม่ค่อยเจอข้อสอบเท่าไหร่นะครับ พี่ก็จะลืมแล้วเหมือนกัน เพราะคำศัพท์คำนี้ทำให้พี่ลืมนะครับ ชิปอา อ่าชบนะครับ ขออภัย ชบอาชินาอาชินีนะครับ ชบอาชินิกะ ชบอาชินิกานี่มันข้อไหนเอ่ย ห้าเจ็ดเจ็ด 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 ตอบข้อสองครับ ข้อนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับ นะครับ ข้อนี้แหละคือสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าระวังถนนแคบ นะครับ มันถ้ามีถนนเกาะกลางมันก็ต้องอีกข้อหนึ่งนะครับ เพราะว่าเรื่องของระวังถนนทางแคบทางมันจะแคบลงอะไรเงี้ย ความหมายของเขานะครับ อ่ะ ต่อเนื่องเลยนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลา อ่ะ ต่อไปนะครับ ก็คือ ชายงใช้อะไรเอ่ย อ่า ใช้อะไรเอ่ย ใช้อะไรป๊บ ป๊บแปลว่าถอดหรือว่าดึงนะครับ ดึงปลั๊กนั่นเองนะครับ มีอะไรสัญลักษณ์ที่ดึงได้ กุญแจดึงได้ไหมก็ไม่ใช่นะฮะ <laughs> มันไม่เกี่ยวความหมาย ให้จำคำนี้ป๊บนะครับ ป๊บแปลว่าดึงนะครับ แล้วก็ต่อเนื่องมา ห้าเจ็ดเก้า นะครับ คำนี้อิมชิก ซูออฟ ไม่สามารถทานอาหารได้นะครับ ก็คือข้อนี้นะครับ ในเขตสถานที่ต้องห้ามบางครั้ง เรื่องของอาหารเนี่ยเราก็ ไม่สามารถที่จะ ทานได้นะครับ อ่ะ ห้าแปดศูนย์ นะครับ ห้าแปดศูนย์ เนี่ยก็คือ อันจันตีนะครับ อันจันตีเนี่ย นะครับ ข้อนี้นะ ก็คือรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ หรือเข็มขัด ขณะขับรถหรือขึ้นรถ รถเมล์บ้านเขาก็มีเข็มขัดรัดนะครับ เขาให้รัด รถเมล์แบบว่าทางไกลนะครับ ถ้ารถเมล์โดยสารธรรมดาก็ไม่มีหรอกนะครับ หรือบางคันก็อาจจะมีนะครับ เอานี้เอาที่ประสบการณ์เคยเจอมานะครับ บ้านเขาค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยนะครับ อ่าต่อไปทำแบนะครับทำแบบุหรี่นะครับ ข้อนี้ก็คือโครงจ้างโรงงานนะครับ โรงงาน เอาง่ายๆแบบนี้เลยเหรอพี่ ใช่ครับ ไปเลยนะอีกสิบนาทีสองข้อน่าจะได้ อ่ะ ข้อนี้นะครับ ชักออกไม่น่าจะทันนะครับ พอวิเคราะห์นานเหลือเกินหรือหรือว่าดึก